สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่
สามทับหนึ่งค่ะ
โรงเรียนอะไรคะ
อนุบาลยางชุมน้อยหน่วยรังสรรค์ค่ะรังสรรค์
วันนี้นะคะห้องเรียนของเราก็จะมาสำรวจแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน มีที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะ ไปเลยค่ะ อ่าเราก็มาถึงแหล่งเรียนรู้จุดที่หนึ่งของเรานะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ
สวนจิตอาสาค่ะ
สวนจิตอาสานี้นะคะก็คือเกิดมาจากความร่วมมือของพี่ๆป หก นะคะ รุ่นที่ผ่านมานะคะ ที่ร่วมกันทำสวนจิตอาสานี้ขึ้น เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าสวนจิตอาสามีอะไรบ้างไปกันเลยค่ะ อ่าเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งอ่าเด็กๆแล้วเราจะมาเก็บภาพที่ระลึกร่วมกันตรงนี้นะคะ เจ้าของสวนนะคะที่ดูแลได้แก่ คุณครูมาริจันทร์นะคะ เห็นไหมคะอยู่บนอาคาร นักเรียนสวัสดีคุณครูมาริจันทร์ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะและบริเวณนี้เราเรียกว่า สวน
วิทยาศาสตร์
สวนวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ภายในนี้ก็จะมีทั้งพืชนะคะ ชนิดต่างๆ ให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ และจุดนี้เราเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ
หอประชุมค่ะ
อ่าหอประชุมโรงเรียนนะคะ เราทำกิจกรรมอะไรบ้างคะที่นี่ที่หอประชุมนี้
สวดมนต์ไหว้พระ
อะไรอีก
กิจกรรม
อ่า
ต่าง
ต่างๆเข้าค่ายนะคะ ตอนนี้หอประชุมของเราก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงนะคะ ก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ ในหอประชุมของเรา แต่ว่าอย่าเพิ่งเข้าไปข้างในนะคะลูกมันมันยังสกปรกอยู่ เอาในเราลองอ่านปรัชญาของโรงเรียนพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามนักขี โอเคค่ะ นี่ก็เป็นหอประชุมของโรงเรียนนะคะ และเดี๋ยวเราจะไปดูแหล่งเรียนรู้ต่อไปของเรานะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ และบริเวณนี้เราเรียกว่า ลานจามจุรีเวทีสร้างคนเก่ง ค่ะก็เป็นเราปรับจากที่เป็นเวทีพูนดินนะคะ เป็นลานจามจุรี เพราะตรงนี้เรามีต้นอะไรคะเด็กๆ ต้นจามจุรีนะคะ แล้วก็เราจะใช้เป็นลานที่ทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการเรียนลูกเสือหรือว่าทำกิจกรรมหน้าเสาธงนะคะ แล้วก็เด็กๆได้มีโอกาสแสดงความสามารถบนเวทีนี้ด้วยนะคะ แล้วบริเวณรอบข้างนะคะก็จะมีอะไรคะม้าหินอ่อนนะคะ ไว้เรียนทำกิจกรรมนอกห้องเรียนด้วยค่ะ เด็กๆชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
โรงเรียนอนุบาลยางชุมน้อยหน่วยคุรุราชรังสรรค์เป็นแหล่งสร้างคนดี สู่สังคมนะคะสำหรับโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของโรงเรียนคุณธรรมนะคะ เราเตรียมที่จะรับโรงเรียนคุณธรรมประเมินระดับสี่ดาว เรามีคุณธรรมอัตลักษณ์อะไรบ้างคะเด็กๆหนึ่งความซื่อสัตย์ สุจริตสองความรับผิดชอบสามความมีระเบียบวินัยและสี่มีสัมมาคารวะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเด็กๆของเราไหว้สวยไหมนะคะอ้าวสัมมาคารวะไหว้สวยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือจุดเช็คอินของโรงเรียนค่ะ ที่นี่อนุบาล
ยางชุมน้อย คุรุราชรังสรรค์ค่ะ
เย้ และโรงเรียนของเรานะคะก็เป็นโรงเรียนนำร่องพื้นเป็นโรงเรียนพื้นที่นำร่องนวัตกรรมของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เราก็จะมีสนามเด็กเล่น บี บี แอล ให้เด็กๆได้ทำกิจกรรม บี บี แอล ในตอนเช้าด้วยค่ะ และบริเวณนี้นะคะก็เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนค่ะ เราเรียกว่าอนุสรณ์สถานพระศาสนดิลกหน่วยขันติโกนะคะ ซึ่งเป็นศูนย์รวมใจของโรงเรียนอนุบาลยางชุมน้อยและชุมชนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้พามาชมแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนของเรานะคะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ในครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนกันคะเด็กๆ แหล่งเรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ในโรงเรียนของเราไว้ติดตามชมในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เราต้องบอกว่าลาก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย